สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ จะมาดู ปัญหาน้ำไหลเบานะครับ ของเครื่องซักผ้าระบบอัตโนมัตินะครับ ก็ เราจะมาดูสาเหตุนะครับ ว่าทำไม น้ำถึงไหลเบานะครับ เริ่มแรกนะครับก็ มาดูที่ น้ำเข้านะครับ ก็ ถอดดูนะครับ ตรงน้ำที่เติมเข้า หลังจาก ตัวก๊อกน้ำนะครับ ก็ จะมีข้อต่อนะครับ ที่หมุนเข้ากับเครื่องซักผ้านะครับ ซึ่งมีไส้กรองอยู่ข้างในครับเรามาถอดดูนะครับว่า สภาพเป็นยังไงบ้างครับ อ๋อนะครับ ก็ตัวไส้กรองนะครับก็ค่อนข้างสกปรกนะครับ นี่เราจะมาถอด ออกมาดูมาล้างนะครับ ก็ มีเศษดูจากสภาพนะครับก็ มีเศษ สิ่งสกปรกนะครับ ติดอยู่ข้างในครับ ก็ตัวนี้เองทำให้ น้ำที่ไหลเข้าเครื่องซักผ้า มันไหลไม่สะดวกนะครับ เดี๋ยวลองถอดมาล้างดูนะครับ หลังจากที่ถอดออกไปทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองประกอบเข้าคืนนะครับ จะดูว่าน้ำไหลดีขึ้นไหมครับ ใส่ลูกยางเข้าไปนะ แล้วก็ใส่ตะแกรง ครับ ใส่ตะแกรงกรองน้ำ ครับ แล้วก็ขัน สายไฟขันสายน้ำเข้าไปคืนนะครับ ขันเข้าไปแน่นแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ลองเปิดน้ำดูนะครับ โอเค แล้วก็มาดูข้างในนะครับว่า ไหลดีขึ้นโอ้ ตอนนี้ก็ น้ำไหลแรงขึ้นนะครับ ก็ท่านใดที่เป็นปัญหาน้ำไหลเบาอยู่นะครับ ก็ ทดลอง ถอด ตัวตะแกรงกรองมาดูนะครับแล้วก็ถ้ามันสกปรกก็ เอาไปทำความสะอาดแล้วก็ประกอบลองดูนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็